นี่นะครับเป็นเครื่องฉายหนัง เป็นตู้ลำโพงเป็น power ของ ภูมินภาพยนตร์ ที่มีบอยภูมิน เจ้าของแสดงเจ้าของสโลแกนขายพระแบบคนไม่เป็นพระนะครับถ้าใครอยากได้หนังบอยภูมิน รับงานเฉพาะย่านราชบุรีใกล้เคียง ราชบุรีเพชรบุรีนะครับ เพราะราคาอยู่ที่2 เรื่อง 4,000 บาทแต่ถ้าไปไกลกว่านี้นะครับ ราคาเพิ่มขึ้นตามระยะทาง ที่ไกลขึ้นนะครับนี่คืองาน ที่บอยภูมินรับ วันนี้จะมาช่วยบอยแบ่งปันพุทธคุณพระในราคาที่จับต้องได้นะครับ ชุด ถาดทุกถาดนี่นะครับ บอยภูมินกำหนดราคาไว้ ไม่เกิน 3,000 บาท ที่แพงสุดก็คือ พระของแม่ชีบุญเรือน ให้บูชาในราคา องค์ละ 3,000 บาทนะครับเก๋แท้ยังไงดูกันเอาเองนะครับบอยภูมินบอกว่า ไม่มีความรู้เหมือนบอยอีกคนหนึ่งนะครับเลยขายได้ตามราคาที่บอกไว้นะครับวันนี้จะมาแบ่งปันพุทธคุณพระชุด พระปิตาหลวง พ่อยิ้ม แท้แบบบอยภูมินนะครับ ใครคิดว่าไม่แท้จะบอยภูมินบอกว่าไม่ต้องมาคุยให้เสียเวลาอย่างเกากะลี พระสมเด็จกุต้นจันทร์นี่บอยภูมินจะเล่าให้ฟังนะครับว่าเสียเวลาคุยชิบเป๋งเลยคุยไปก็ไม่ซื้อพระอยากได้นู่นได้นี่ถ้าโทรมาแล้วไม่ซื้อพระนะครับบอยภูมินบอกว่า อย่าโทรมาให้เสียเวลาแต่ถ้าใครอยากได้พระ หลวงพ่อ กวยวัดโคสิตาราม บอยภูมินมีแบ่งปันนะครับคลิปของผมกับบอยภูมิน เป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้คนเข้าถึงพระ ในราคาที่จับต้องได้นะครับ ราคาที่จับต้องได้ของบอยภูมิน ถ้าไม่มั่นใจหรือถ้าอยากเชื่อว่าเก๊แท้นะครับ มาที่บ้าน มาซื้อที่บ้านได้เลยนะครับจะได้คุยกัน หรือติดตาม การไลฟ์สดของบอยภูมินตามเพจที่ของบอยภูมินเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับบอยภูมิน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยขายพระแบบคนไม่เป็นพระขายได้ไหม
ก็ขายได้เรื่อย
เฮ้ย ตอนแรกๆบอยคิดว่าตัวเองขายพระได้ไหม ตอนที่มาทำคลิปกับผมอะ
ๆผมว่ายังไงก็
ได้สักองค์สององค์ก็เป็นบุญแล้ว <laughs> นะ
ใช่ใช่
ตอนแรกๆอะ
ครับแรกๆไม่ผมไม่ได้ ไม่ฝันไม่เพ้อฝันว่าจะ ต้องมีคนมาซื้อเราเยอะๆเราจะเป็นคนโด่งดัง เราไม่เอา
ตอนนี้มี FC แล้ว
มีคนติดตามเราเรื่อยๆ
เรื่อยๆมีคนมาซื้อไก่ที่มากที่สุดไก่จากที่ไหนเคยคุยกันไหม
ครับ ที่
เชียงใหม่เหรอ
เชียงใหม่ ส่วนมากจะส่งทางนู้นทางไกลๆจะส่งไปถ้าลองไกลที่สุดก็อยู่แถวสมุทรปราการ
ถามจริงขายพระนี่โดนเขาโกงเราหรือเราโกงเขา เล่าให้ฟังได้อึดอั้นตันใจเผื่อมาดูคลิปอยู่เล่าให้ฟังหน่อยเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ไม่ได้โกงไม่ได้เคยโดนโกงเลยโกงราคาใครไง
ไม่ใช่เขาโกงเขาไม่จ่ายตังเรามีไหม
ถ้าถามว่ามีไหม เออ ไม่ค่อยมีนะแต่ส่วนมากจะแบบว่าสั่งปุ๊บแต่ไม่มาแต่ไม่สั่งผ้าไว้ แต่ไม่โอนตังมาให้เราแล้วเราจะกล้าส่งของได้ไง
จอง
ครับได้เหมือนว่าเดี๋ยว
ให้เก็บเงินตา ให้เก็บเงินปลายทางอย่าบอกทำไม่ได้ต้นทุนเยอะ
เรา ครับ ถ้าผมเป็นคนที่ว่าไม่เอาเปรียบใครถ้าโอนตังมาปุ๊บผมบอกว่า สั่งของสั่งพระชุดนี้พอผมจะถ่ายรูปชุดรูปปุ๊บผมก็ส่งแล้วก็แพ็คชื่อที่อยู่ไว้แล้วก็รอส่ง พอใช้ผมวิ่งทีละกล้องทีละกล้องผมไปไม่ได้หรอกทีละกล้องคือว่าผมตั้งไว้อะหลายๆประมาณสัก20กล้องเงี้ยผมต้องไปส่งทีเดียว บางคนผมไปส่งคนเนี้ยกล้องหนึ่ง
วิ่งไปทีหนึ่ง
วิ่งไปทีหนึ่งกล้องหนึ่ง
ค่าน้ำมันกินหมด
พอมาปุ๊บอ้าวที่สองสามคนมาอีกคนละกล้องกล้องกล้องผมจะวิ่งสองสามเที่ยวทำไม
กี่วันถึงกี่ไปส่งที่ไหนที่นี่
ไปรษณีย์
ไปรษณีย์ปากท่อหรือ
ไป ปากท่อครับ
ไปรษณีย์ปากท่อ
ครับพอผมส่งรูปปุ๊บก่อนผมจะส่งผมจะแพ็คปุ๊บผมไปถ่ายรูปส่งลูกค้าคนเนี้ยวันนี้นะผมแพ็คให้แล้วแต่พอมาถึงไปรษณีย์ปุ๊บผมก็เอาใบสลิปถ่ายส่งอีกรอบนึง แต่ถ้าลอง
ตีกลับไหม
ไม่มีตีกลับแต่ส่วนมากอ่ะ ถ้าลองจะช้าหน่อยก็เพราะว่าก็เหมือนว่าไปรษณีย์เขาหยุด เขาจะมีวันหยุดของเขาอ่ะหยุดข้าราชการเนี่ย เราจะช้าหน่อย
เฮ้ยบอยแต่ก่อนมึงคิดไหมว่าซื้อพระแล้วมันส่งออนไลน์ได้
ไม่เคยคิดครับ
ซื้อพระก็ต้องเห็นแผงตามตลาดนัดแล้วก็แลกเงินไป
ครับ
แต่นี่บอยสามารถไลฟ์สดขายพระได้
ครับ
ทำคลิปใส่พระได้
ได้ครับ
เฮ้ยจ่ายค่ารถผมนี่คุ้ม
ถ้ามาคุ้มไหมก็
ถามจริง
คุ้มมันก็คุ้ม คือว่าพาออกได้เรื่อยๆมันไม่แบบว่าถ้าถึงออกไม่ได้มันก็ไม่เน่าไม่เสีย เพราะผมไงผมก็ต้องเก็บสเกลอยู่แล้ว
เก็บนานๆไปขึ้นราคาได้
นานๆไปเดี๋ยวเขาก็มาถามเองนะว่ายังอยู่เหมือนเท่าเดิมไหมว่าไม่เท่าเดิมครับอาจจะขึ้นอีกนิดนึง
<laughs> อาจจะขึ้นอีกนิดนึงพระติดรางวัลขายได้ดีไหม
ถามว่าถ่ายดีไหมเขาขอต่อผมก็ไม่ขายผมก็แข่ง เพราะผมติดรางวัลแล้วผมมีใบแล้ว ผมจะไปนี่ทำไมเพราะว่าผมบอกว่าหมื่นก็คือหมื่น อันนี้ที่สอง5,000คือ5,000
อ่า
แต่จะมาขอลด2,000ได้ไหม อันนี้3,000ได้ไหมโอ้โหเอารางวัลที่หนึ่งไปเอา3,000
พระติดรางวัลที่หนึ่งจะเอาองค์ละ3,000 2,000
ครับ
พระติดรางวัลที่หนึ่งบอยเปิด10,000
ครับ ที่ส่ง5,000
ที่สอง5,000ถ้าใครอยากได้ก็ไปส่งประกวดเอาเอง
ครับ
พอจะได้มาไม่ใช่เรื่องง่ายๆ
ครับมันต้องเสียค่านู่นค่านี้ค่าหลายๆอย่าง
ครับ
เป็นตามขั้นตอนเขาไหนจะคูปอง ก็ไปแล้ว700ไหนจะเข้าประกวดปุ๊บแต่มันแล้วก็มานั่งลุ้นอีกว่าจะได้ที่หนึ่งหรือไม่ได้ที่หนึ่ง
วันที่28กันยา
ครับ
ใครอยากดูงานประกวดบอยบอกไป
ไปเลยครับ
ไปเป็นผู้ช่วยกรรมการนะครับไม่ใช่ได้เป็นกรรมการนะครับเฮ้ยผู้ช่วยกรรมการคอยทำอะไร
คอยดูว่าพระ ติดรางวัลคอยแปะติดรางวัล
แปะสติกเกอร์นะครับไม่ได้เป็นกรรมการรับพระสองพระนะครับ
ครับ อันนั้นเราดูไม่เป็นเราไม่ใช่เซียน
ครับ
หรือว่าเราอาจจะเก่งก็ได้เราอาจจะไม่ได้ออกตัวแต่คือว่าเราไม่เก่ง
แต่เรื่องที่เก่งได้นี่ต้องยอมรับว่าหาเห็ดโคน เก่งไหม
ก็พอหาได้ ก็ถือว่าไม่เก่ง
ยังกับฝนมาเนี่ยอีกกี่วันเราถึงหา ถ้าไม่เข้าฝนแรกตกเนี่ย
บอกเลยว่าหน้าเนี้ย ช่วงเข้าพรรษากรกฎาเนี่ย จนไปถึง ออกพรรษาก็ประมาณ กลางๆตุลา
อ่า
ช่วงนี้จะเป็นช่วงเห็ดโคนหัวแดงกับหัวเหลืองขึ้น ถ้าเราใครเคยดูคลิปทางอีสานจะมีหัวแดง
อ่า
หัวเหลืองเขาเรียก ไอ้หัวเหลืองนี่เขาเรียกอะไรเห็ดโคนตาบดอกใหญ่อันนั้นมันดอกใหญ่แต่ส่วนมากมันจะกินนะมันเป็นเมือก
กิน
หัวเหลืองหัวแดงมันเป็นเมือก
อ่า
แต่ผมก็หามาให้แม่ผมกิน
ครับ
แม่ผมชอบกินหมูก็หา แต่เป็นถ้าลองหลังจากตุลาไปช่วงหลังตุลาไป ปลายตุลา ถึงเดือนธันวาเนี่ยผมจะหาของจริงคือว่า หารายได้เสริมของผม
เฮ้ยมีทุกเขาไหม
ทุกเข้ามีทุกเข้า
ฮะ
มีทุกเข้าแล้วแต่จังหวะที่ใครจะเจอก่อนแค่นั้นแหละ
เห็ดโคนเนี่ยมีทุกภูเขาทุกลูกเลยเหรอ
ครับ ชาวบ้านผมน่าแต่ทางอื่นผมไม่รู้
ราชบุรีเพชรบุรี
มีหมด
เคยไปเคยห่อไปถึงขายหาเห็ดโคนถึงไหน
ผมไปถึงแก่งกระจานครับ
เยอะได้เยอะไหม
ถามว่าได้เยอะไหม ไปปีแรกผม หาไม่เก่งเพราะผมไม่รู้ที่
อ่า
การที่ว่าจะไปหาที่ไกลต้องดูด้วยว่าเราชำนาญทางเขาไหม
อ่า
เราต้องหาคนที่นั่นพาเราไปก่อนแล้วเราค่อยเดินเพราะนั้นได้ดูข่าวว่า เดินมาต้องหลายปียังหลงไปกี่วันต้อง3-4 วันบางทีตายมันก็มี
อ่า อ่า
แล้วเราไปคนแรกเราจะรู้ได้ไงเราต้องหาคนที่นั่นคนแถวนั้น
อ่า
พาเราไปแล้วเราค่อยๆจับดูว่าทางอาทิตย์อยู่ทางไหนทางไหนไหนเราเลาะตามเข้าตามโก้ตามเพราะเดินทีนะเข้าแก่งกระจานเนี่ยเป็นเข้าที่อันตรายมาก คือว่าจงอางเยอะจริงแน่นอน
เคยเจอไหม
ผมไม่ต้องไปยันจงถึงนู่นหรอกห้วยสลายนี่ก็มีจงอางครับ
ตัวใหญ่ไหม
ถามว่าใหญ่ตัวเท่าน้อง
ฮะ
จริงใหญ่กว่าแขนเยอะมาก
ทำไมไม่จับมาขายอ่ะ
ไอเราก็อยากจะจับนะแต่ยังไม่ชำนาญพอ
ให้คนแถวนี้กินงูกันไหม
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่คนราชบุรีแถวที่นี่แถวนั้นโจ๊กที่กินงูกันไหม
อาจจะน่าจะมีมั้งพวกว่าที่ว่าขายของปลาน่าจะมี
อ่า
แถวไอทาง ตากแดดหรือทาง หินสี่ทางนู้นทางสวนผึ้ง
ครับ
น่าจะมี แต่ถ้าผมไม่กินแน่
อ่า
ผมไม่รู้ผมกินไม่เป็น
เห็ดโคนอ่ะ งานอดิเรกฉายหนังยังไงเนี่ย
ก็แล้วแต่เราเขาจ้างเราไป
อ่า
แต่ช่วงนี้ก็ห่างๆหน่อยเพราะไม่เข้าพรรษามันงานมันน้อย
อ่า ส่วนใหญ่ไปฉายงานอะไร
ส่วนมากจะเป็นงานศพนะ
งานศพคืนไหนคืนก่อนเผาหรือเผาแล้ว
คืนก่อนเผาคืนสุดท้าย
คืน คืนสุดท้าย
ครับ
คนแถวนี้เขาชอบดูหนังอะไรกัน
มันก็แล้วแต่คือว่าเอาไปให้ วันคืนสุดท้ายคือว่าไม่ให้โศกให้เศร้าอะไรกันนะ
อ่า
ให้มีพวกให้เขย่าให้รู้ก็คือเขย่าให้รู้กันไปแค่นั้น
ครับ
ไอเรานั่งเราก็เปิดเราก็เปิดทิ้งไว้เลยเราไม่ต้องมานั่งดู
อ่า ค่าจ้างเดือนค่าจ้างข่าวเท่าไหร่สองเรื่อง
ก็ส่งเรื่องก็ถ้ามันก็รู้ดูก่อนว่าหนังมันเป็นหนัง ลิขสิทธิ์เขาเปล่า
อ่า
ถ้าเป็นหนังลิขสิทธิ์เขามันก็ต้องราคามันต้องดีขึ้นไปไง
อ่า
เราต้องไปขอลิขสิทธิ์เขาเพื่อที่ว่าจะได้ใบลิขสิทธิ์ใบนั้นอะ
อ่า อ่า
เอามาอยู่กับเรา
เดี๋ยวนี้ขอออนไลน์ได้ไหม
ผมไม่รู้นะแต่ส่วนมากไม่ค่อยเจอลิขสิทธิ์
ครับ
เพราะว่าเขาว่าใช่หนังเก่าได้ หนังเก่าแบบว่ามันไม่เก่าเกินอะ
ครับ
พวกหนังฝรั่งหนังจีนหนังอะไรเนี่ย ว่า พอใช้ได้ แต่ถ้าเป็นพวกหนังไทยพวกหนังลิขสิทธิ์มันเราต้องไปขอลิขสิทธิ์
ครับผม อ่ะพูดถึงเรื่องพระวันในชุดนี้มีพระอะไรบ้าง
มีในชุดนี้ทั้งหมดมีก็มีหลวงพ่อกวยสมเด็จหลวงพ่อกวย
พระชุดหลวงพ่อกวยชุดนี้
ครับ
เปิดเท่าไหร่
แบ่งอยู่ที่ 2,000 หมดถาด องค์ละ 2,000
องค์ละ2,000ทั้งถาด
ทั้งถาด
นี่นะครับถ้าใครเหมาเหมาได้
ได้ครับ
แต่ถ้าใครซื้อครั้งที่สามไม่ได้ครั้งที่
ไม่ได้ครับ ครั้งที่3หมดครับ
ครั้งที่สามหมด
หมด
โอเคเป็นพระหลวงพ่อกวย
แล้ว <coughs> ก็
อ่ะ
ถาดบนก็เป็นเบี้ยแก้หลวงปู่บุญ
อันนี้เรียกแก้หลวงพ่อบุญกับแม่ชีมูลเรือน
ครับแม่ชีบุญเรือน
อันนี้พระ
อันนี้แปลปิดตาหลวงปู่ยิ้มมีทั้งหมด3พิมพ์เขาเรียกพิมพ์แรกเดี๋ยวจะอธิบายก่อนเลยว่าพิมพ์แรก ปิดทองนะครับเป็นพิมพ์ชลูด
ครับ
search ดูในเน็ตมีแน่นอน แต่ตอนนี้เก๊แท้ไง ต้องไปถามเซียนนะผมไม่ใช่เซียน ผมแบ่งอยู่ที่องค์ละ 2,000 บาทนะครับพิมพ์ชลูดนะครับเป็นลักดำปิดทองนะครับ แล้วก็มาอันนี้พิมพ์แรกนะครับพิมพ์ที่2เป็น พิมพ์ชลูดเหมือนกันแต่เป็นลักแดง ไม่มีปิดทองนะครับ แล้วก็มา พิมพ์ที่3คือเป็นพิมพ์อุ้มบาท เป็นพิมพ์อุ้มบาทนะครับ หรืออีกพิมพ์เขาเรียกว่าพิมพ์สังกระจาย นี่นะครับ มีทั้งหมด3พิมพ์ ถ้าใครที่ว่าสนใจนะครับ
ไอ้ชื่อพระนี่รู้ได้ไงหรือ search เน็ต
search ดูครับ
เดี๋ยวนี้มีเทคโนโลยีคอยดูว่าพระที่เรามีเนี่ยส่งรูปเข้าไปนี่มันจะอ่านค่าให้ดู
ก็เหมือนแบบพิมพ์เนี้ยพิมพ์เรียกพิมพ์สังกระจายเนี่ยเป็นพิมพ์
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปจริงๆแล้วมันที่ว่าเป็นเนื้อแดงๆอย่างเงี้ยนะ ผมทีแรกมันเป็นเนื้อแบบนี้นี่เอาง่ายๆ มันทีแรกมันเป็นเนื้ออย่างนี้ ผมก็เลยเอามานั่งรูปเอามือลูบมือมัน เรียกเหงื่อในมือแล้วก็ลูบมาเราก็นึกว่ามันเป็นเนื้ออย่างนี้คือว่ามันเป็น เกา เราพอเราเอามือลูบดูมันจะออกอย่างเงี้ย แตกต่างกันแค่นี้
ครับ นี่นะครับพระของบอยภูมินอีกอันหนึ่งนี่ พระกุต้นจันทร์เล่าให้ฟังหน่อยประวัติศาสตร์
ก็
คุยกันอีกเล่าให้ฟังหน่อย
อันนี้ผมคุยกับลูกค้าท่านหนึ่ง
อ่ะ
ท่านเขา
ใคร อ่ะ
ก็ไม่รู้ว่ามันมีไม่มีจริงหรือไม่มีจริงแต่ผมว่าผมก็ไม่รู้ผมได้มาแบบ
เขาบอกว่างี้ว่าเป็นกุต้นจันทร์
เขาบอกมาอย่างนี้ว่าเป็นกูต้นจันทร์ แต่เขาก็ถามว่ากูต้นจันทร์ไหน ไอ้เราก็บอกว่ากูต้นจันทร์ก็น่าจะอยู่แถวกรุงเทพวัดกุสิตารามนั่นแหละ
วัดระฆัง
วัดระฆัง ก็เลยไอ้นี่ผมก็เลย เขาว่าเขาถ่ายรูปให้ดูหน่อยผมก็ส่งรูปให้เขาแล้ว เขาว่าเดี๋ยวเขาต้องพิจารณาก่อนว่ามันมีจริงไม่มีจริง
ครับ
ไอ้เราก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาหรอกเราก็บอกว่าถ้าลองชอบก็แบ่งถ้าไม่ชอบก็ไม่ได้ว่าอะไร ก็เขาก็เลยว่าเดี๋ยวผมตัดสินใจก่อนครับก็เลยว่าคุยตั้งแต่ที่บ้านไปยันบิ๊กซี
ตั้งแต่ตรงปากท่อ
ครับตั้งแต่ปากท่อไปถึงบิ๊กซีครับไปถึงบิ๊กซีลาดลี
ไป ถึงบิ๊กซีไหน ไปถึงบิ๊กซีราชบุรี
ครับ
ไม่จบ
เขาก็ถามว่าเดี๋ยวเขาถ่ายรูปให้ดูหน่อยว่ามันเป็นยังไงว่าเห็นว่าลงคลิปแล้วมัน
ไม่ปิดด้วย
ดูว่ามันแปลก
เฮ้ยถ้าคนคุยแบบนี้ขายไม่ได้แน่
ไอ้นี่เพื่อเขาอาจจะกลับมาซื้อเราก็ได้เราแค่บอกว่าเราแค่เล่าสู่กันฟัง
ครับ
ว่าเราไม่ได้ไปว่าเขาว่า อะไรถามพระแล้วทำไมไม่ยอมซื้อเราไม่ได้ว่าอย่างนั้นนะครับต้องขออภัยด้วยครับผมไม่ได้ว่าคือว่าผมอยากเล่าสู่กันฟังว่าไอ้พระชุดนี้มันมีจริงมันมีกู้จริงแต่เขาไม่มีลงในหนังสือเขาตีกันได้หลายๆที่คือว่า อาจจะเป็นกุวังหน้าก็ได้ที่ว่าวัดพระแก้วใส่ไว้ใน เบดงเบดาโบสถ์แต่ผมมาตีเขากุต้นจันทร์เพราะว่ามัน อยู่แถวๆไอ้ วัดระฆัง
นี่นะครับพระกุต้นจันทร์ นี่ บอยมีประสบการณ์จากพระเครื่องไหม
ไม่มีครับ แต่ที่ว่าผมมาแบ่งปันพระเนี่ย โดนบังคับไม่พูดง่ายๆว่าโดนบังคับ
อ่า
ว่า มีพระไว้ทำอะไร
อ่า
เก็บสะสมมาเยอะแยะ
พี่ชายบังคับเหรอ
ครับบอกว่ามีพระมันก็มาเอามาแบ่งปันด้วย
เขาพูดมึงไหม
ก็พูดผมอย่างนี้แหละ
ไอ้บอย มึงมีพระไว้ทำไม
เออ
อ่า
บอกว่ามีพระจะเก็บไว้ถมที่หรือว่าอะไร
อ่า
ก็ไหนๆก็ออกมาทำออกจากงานมาแล้วก็มานี่มานั่งไลฟ์พระหรือทำ YouTube ลง YouTube
ตอนแรกไม่มีความมั่นใจ
ไม่มีความมั่นใจครับ
เฮ้ยตอนนี้พูดเก่งขึ้นเหรอ
พูด ถ้าใครดูคลิปแรกผมอ่ะ จะไปดูได้ผมพูดยังไงผมพูดเหมือนติดอยู่ลำคอ
อ่า นี่ได้คือทางช่องนะครับจะเปิดโอกาสให้คนขายพระแผงเล็กๆน้อยๆนะครับ ได้โอกาสหมด ตอนนี้ไลฟ์สดไปแล้ว
ครับ
ให้ขายพระกับฉายหนังอันไหนง่ายกว่ากัน
ถามว่าผมว่า มันก็ง่ายๆสองอย่าง พอเราเริ่มเป็นเริ่มอาศัยประสบการณ์ตัวเองแล้ว มัน คนทุกคนอะใหม่ๆอะจะเริ่มจะใจจะเต้นตึบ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 ทุกคนแหละ
ไอ้นี่จอกว้างเท่าไหร่
มันมีตั้งแต่5 เมตร5 เมตร20 7 เมตร8 เมตร
อันนั้นเคยไปฉายจอใหญ่สุดเท่าไหร่
ที่ว่าผมไปใช้ราคาที่ว่าบอกนะที่ว่า4,000เนี่ยมัน5
อ่า
เมตร5 เมตร20
5 เมตรยี่
ครับ ถ้า7 เมตร8 เมตรก็คือไปอีกราคานึงไง
เท่าไหร่
ก็ ถ้าเป็น7 เมตรอยู่ที่5,000
สองเรื่อง
ครับ
เดี๋ยวก่อนไอ้ก่อนราคาขายหนังเนี่ยเขาดูที่จอหรือดูที่ตู้
อันนี้ไม่รู้นะผมแต่ส่วนมากเขาว่ามีจอใหญ่ไหมถ้าจอใหญ่ผมก็ดีราคาขึ้นไปอีกไง
อ่า
คือว่า เรา <coughs> จากต่ำจากสองชั้น เราเพิ่มเป็นสามชั้น
อ่า
มันเสี่ยงไงเข้าใจคำว่าเสี่ยง เราไม่ได้คิดว่าอย่างนี้หรอกว่าเอออะไรมึงไม่คิดตามสภาพจอเลยนะก็ต้องดูเลยครับว่าจอ5 เมตรเนี่ยนั่งร้านมาสองชั้น
ครับ
แต่ถ้าลอง7 เมตร8 เมตรเนี่ยมันจะขึ้นไปเรื่อย
ไอ้ไฟวัดพอไหมถ้าท่านนี้
ๆถ้ามาไฟวัดพอไหม พอ คือว่าไฟมันใช้ไฟ220 โวลต์เหมือนกัน
พอไม่ต้องพกเครื่องปั่นไฟต่างหาก
ไม่ต้อง
ยังไม่ใหญ่พอ
ครับ แต่ถ้าบอกว่า
อันนี้ นี่มีกี่จอ มีทั้งสามจอไปรับโทรศัพท์ได้บอกอัดคลิปอยู่มีทั้งหมดกี่จอ
ผมมีตอนนี้มีอยู่สี่จอสามจอสี่จอ ใช่
ไซส์เท่าไหร่บ้าง
มี
นี่ความรู้เรื่องคนเล่นหนังนะคือใช้เครื่องใหญ่เครื่องฉายตัวเดิม
เครื่องใช้มีอยู่สองตัวคือพ่วง
อ่า อ่า
ให้แสงสีมันดีฟ้าตัวเดียว
อ่าถ้า อ่า
ถ้าเป็น5 เมตรเนี่ยเราจะใช้แค่ตัวเดียว
อ่า
ถ้าเป็น7 เมตร8 เมตรเราจะใช้สองตัวช่วย
อ่าฉายพร้อมกันสองตัวสองเครื่องเหรอ
ครับ
สีมันดีขึ้น
ก็คือว่าสีมันชัดขึ้น
อ่า 7 เมตรนี้เท่าไหร่
7 เมตรนี่ก็ต้อง2 ตัว7 เมตร8 เมตรก็2 ตัว ถ้าขึ้นเป็น12 เมตร16 เมตรเนี่ยมันจะใช้3 ตัวแล้ว เราแต่ที่เราต้องไปเพิ่มเราต้องไปซื้อไอ้ตัวพ่วงแหละพ่วงที่ว่า จับไอ้ของโปรเจคเตอร์เอา
ครับ นี่นะครับถ้าใครอยากหาหนังไปฉายนะครับ ถ้าในราชบุรี ราชบุรีไปทุกมาทุกอำเภอยัง
ก็ลพบุรีก็ มันก็ผมวนอยู่แถวปากท่อยังไม่ได้ไปที่นู่นเลย
ปากท่อยังไม่ได้ออกนอกอำเภอ
ยังไม่ได้ออกมาไง
เอ้ยแถวนี้มีคนเล่นหนังกันเยอะไหม
มีครับข้างบนนี้มีก็มีตั้งแต่ห้วยโทนห้วยสาลาตากแดดโอ้มียาวไปนู่นนะ
มีคนเล่นกันเยอะ
ครับ
เขามีประชันกันไหม
มันก็มีส่วนมากจะเจอช่วงงานปิดทอง งานปิดทองอาจจะมี
งานปิดทองประจำปีงานปิดทองลูกนิมิต
อ่า
ก็จะมีฉายแล้วเดี๋ยวนี้มีคนนิยมดูหนังกันไหม
ก็มีนะแต่ผมดูในเนี้ยดูในเฟซ ก็มีไปเรื่อยๆเขาไปแล้วเขาคือว่า เขาก็ดัง
นี่นะครับคุยกับบอยภูมินทร์วันนี้เราบันทึกเทปกันวันที่ 16 กรกฎาคม
ครับ
ถ้าหลังจากนี้คุณดูเดือน กรกฎาคมปีหน้า
สิงหาครับสิงหา
สิงหา
ครับ
วันที่ 16 สิงหาถ้าคุณดูเดือนสิงหาปี 2569 หมดนะครับเหมือนกับคลิปที่ผ่านมาแต่เราไม่ได้ลบคลิป
หมด ครับ
อันไหนหมดไปแล้วบ้าง แปะลงสี
ไปลงสี่
ไม่ต้องโทรมานะครับ
หลวงพ่อกวยเรียน
หลวงพ่อกอเหรียญหลวงพ่อกวย
ครับ
หมดแล้วเหรอ
เปิดเป็นเหรียญตะกั่ว เหรียญตะกั่วไม่ตัดปีกหมดไปแล้ว
เฮ้ยผมขอไปป่ะ
พี่ไม่ได้เข้าไป
ทำไมไม่ให้
ก็พี่ไม่ได้ขอผม
มีเหรียญตะกั่วไม่ตัดปีกไปด้วย
ครับ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
เปิดเท่าไหร่
ผมเปิดอยู่3,000นะ
เขาไปขาย100,000บอยว่าไง
อันนั้นก็เป็นบุญของเขา
<laughs> นี่แหละครับคุยกับบอยภูมินทร์เดี๋ยวนี้เริ่มคล่องขึ้นแล้ว
ก็เรื่อยๆไม่คล่องมากคือว่าเรื่อยๆแต่เสียงอาจจะเนอไปหน่อยแค่นั้นเอง
ขอ
แต่พอเราอัดกันอยู่อย่างเงี้ยมันไม่เนอหรอกแต่คนฟังมันเนอ โอ้นี่เนอคนไหนคนที่ไหน
อ๋อ
คนราชลีใช่ไหมอ๋อครับผมอยู่ราชลี
ไอ้คนเขาชอบบอยตรงไหน FC เขาชอบบอยภูมินทร์ตรงไหน
เขาบอกว่าพูดดีชาชานดีตรงไปตรงมาอาจจะเนินนิดนึง
ตรงไปตรงมานะครับซื้อไป ไม่ต้องมาคืนนะครับไม่มีตังค์คืนใช้หมดแล้ว <laughs> ถ้าคิดว่าจะซื้อพระแล้วมาคืนพระนะครับไม่ต้องมา ถ้าว่าคิดว่าหมดนี่เก๊ คือเลื่อนไปดูช่องอื่นเลย
ครับ ดูเลย
ทำไมกล้าพูดแบบนี้
ก็เราไม่อยากเขามาเสียเวลากับเราไง ถ้าเขาเสียเวลากับเราเดี๋ยวมันจะ ยืดเยื้อไปหลายๆอย่าง
ไม่อยากให้คนขายเสียเวลากับบอยภูมิน
ครับ
ไปที่อื่นเลยดีกว่าเซล คือถ้าคิดว่าพระของบอยภูมินไม่แท้ไม่ต้องมาซื้อ
ครับ
ไม่ต้องดูต่อ
ครับ
กดเลื่อนผ่านไปเลย
เลื่อนผ่านเลยกดไลค์ให้มั่งก็ยังดี
เป็นกับ <laughs> นี่นะครับ
เป็นกำลังใจให้ สักหน่อย
ถ้าจะมาหาหนังของแท้เอ้ยตอนนี้วัวเป็นไงบ้าง วัวชน
งวดตอนนี้เข้าพรรษา
เขาห้ามเหรอ
เข้าพรรษามันก็ไม่ห้ามแล้วก็ออกเรื่อยๆบางทีฝนมันตกอย่างเงี้ยใครจะไป
ไม่คุ้ม
ไม่คุ้มเมื่อคืนก็จะไปสามยอด ดีนะไปแค่ห้วยมงคลถึงห้วยมงคลโทรก็มา
ฝนตก
สามยอดฝนตกครับยกเลิก เราก็กลับบ้านมานั่งกินข้าวปลาไม่เทง
มี วัวชนนี้มีงานใหญ่ๆไหม ว
ถ้าปิดั
วลาน
ถ้างานใหญ่ส่วนมากมันก็มีช่วงนี้เขาก็เล่นกันแต่มันอยู่ที่พื้นที่ว่าตรงไหนเล่นได้
ราชบุรียังห้ามเล่นอยู่
ตาม ลูกบุรีก็เล่นได้แต่มันต้องอยู่ในกฎของเขาต้องมีกำแพงล้อมรอบ
ที่นี่มียังราชบุรี
ต้องมีกล้องอ่ะ
ที่ราชบุรียังเปิดยัง
เปิดครับเปิดได้
ตอนถ้ามีบอกด้วยนะ
ครับถ้ามีเดี๋ยวบอก
บอกล่วงหน้าสัก 2-3 วันนะไปแข่งกับเขาไหม
ได้ ก็ถ้าลองผมไม่ไปผมก็ไม่ไป
เอ้า เวลาไปดูวัวลานพก
ที่ผมไปทุกรอบทุกรอบที่ผมไปโบราณนะ
ผมพกวัวไปด้วย
เพราะเขาห้างัวผมไปผมก็ต้องไป แต่ถ้าลองไม่มาห้างัวผมก็ไม่ไป
ไปวัวลานนี่เขา
ไปเสียตังค์น้ำมันเปลืองน้ำมันทำไม
ค่าไปหานี่เท่าไหร่
ก็ค่าน้ำมันโดนแน่ๆ500
เขาต้องจ่ายให้เรา
เราต้องจ่ายเอง
ไม่ใช่ถ้าเขาไม่หาเราไป
เราก็ไม่ต้องไปไงถ้าเราเขาห้าเราเราก็ต้องไป
ไม่ เขาหาเราเนี่ย เราไปร่วมงานเขาเนี่ยเขาให้ตังค์เราไหม เราแล้วเราจะได้ตังค์ตรงไหน
เราจะได้ตังค์ตอนที่ว่างัวเราผูกนอก ดีผูกนอกดีวิ่งชนะ นี่ตรงนี้เขาดูกันตรงนี้
เดี๋ยวเราจะไปดูงาน
แล้วจะมีคนซื้อ พอรอบนี้ ไอ้ตัวนี้ผมจะจำแต่จำติดตาไอ้ตัวนี้ชนะ เดี๋ยวมาอีกรอบถ้า3-4 รอบปุ๊บเดี๋ยวมีคนมาหายันบ้านเลย
ตัวเท่าไหร่
ก็ไม่กี่แสนนะ
<laughs> เขาถ้าซื้อมาลูกมันเท่าไหร่
ถ้าผมที่ผมซื้อมาผมซื้อตัวละ20,000
20,000
ครับ
ถ้าวิ่งชนะแล้วได้เป็นแสน
ก็ ต้องดูเที่ยวที่2ที่3แล้วเราจะบอกถูกว่าราคาเท่าไหร่
นี่นะ เดี๋ยวมีโอกาสนะครับเราจะไปดูงานแข่งขันวัวลาน ถ้าพูดถึงวัวลานกับพระเครื่อง อันไหนจริงอันไหนรู้มากกว่ากัน
ก็ ผมก็รู้ทุกอย่างแต่ผมไม่บางสิ่งบางอย่างผมก็ไม่อยากจะรู้
แต่ถ้าทัวแบบเทียบนะครับวัวลานฉายหนังเก็บเห็ดพระเครื่องพระเครื่องนี้รู้น้อยที่สุด
ครับ
ถ้าเก็บเห็ดนี่ยังคือเข้าป่าเก็บเห็ดนี่เจ๋งเลย
ก็ไม่แพ้ใคร
ต้ องได้แน่นอนแน่นอน
มันอยู่ที่เราจะไปหรือไม่ไป
ครับผม นี่นะครับ ขอบคุณบอยภูมินทร์นะครับ ที่มาสร้างแรงบันดาลใจให้คนขายพระ ที่ไม่มีความรู้เรื่องพระเครื่องเลย
ครับ
นี่นะครับ ขอบคุณครับบอยครับ
ครับ